สวัสดีครับ ผมนนท์เอ Channel Echo to Five Echo November Alpha นะครับผม ครับผมก็วันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการร้อยเชือกรองเท้านะครับผม นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เคยผมสอนไปให้กับน้องๆรอดอนะฮะ คืออันนั้นตัวนั้นจะเป็นร้อยแบบขวาทับซ้ายซ้ายทับขวานะครับผม แต่วันนี้นะครับผมเป็นการร้อยอีกร้อยแบบหนึ่งนะครับผมเป็นการร้อยแบบสไตล์นี้ครับ นี่เป็นไงเห็นไหม นี่เขาเรียกว่า ร้อยแบบทหารมหาดเล็ก นะครับผมร้อยแบบทหารมหาดเล็กนะฮะ โอเครองเท้าที่ผมจะมาสอนร้อยนี่คือเป็นรองเท้าแรนเจอร์นะครับผม พื้นโรเซิร์ตนะฮะ โรเซิร์ต ทรง W นะฮะ โอเค อันนี้ ข้างนี้ร้อยไปแล้วมันจะมาร้อยข้างนี้กันเลยโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเราต้องเตรียมเชือกก่อนนะครับผมเป็นเสื้อลักษณะนี้นะผมไอตัวนี้ เสื้อตัวไอเชือกเออ เชือกตัวนี้จะ เส้นเล็กๆหน่อยนะครับ จะเส้นเล็กหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็นเสื้อของรองเท้า ยู เอส นะฮะ มันเส้นค่อนข้างจะเล็กที่จะเล็กนะฮะไม่เหมือนกับรองเท้าทบนะฮะเส้นรองเท้าทบจะใหญ่ประมาณเนี้ย นะฮะเส้นรองเท้าทบ นะฮะโอเคผ่าน โอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะรองเท้าที่ผมร้อย ตัวนี้จะเป็นรองเท้าที่เป็นระบบตะไคร่ล้วนนะครับ ตะไคร่ล้วนนะฮะ มาร้อยเพราะว่า มันร้อยได้ง่ายนะครับผมเวลาร้อยแบบทหารเล็กมันร้อยง่ายนะฮะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเราก็ต้อง ร้อยไปที่รูรองเท้าด้านในก่อนนะครับ ร้อยไปเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเคแล้วก็วัดจากตรงนี้นะครับวัดจากข้างบนประมาณ แปดนิ้วครึ่งนะครับแปดนิ้วครึ่ง ปึ๊บเห็นไหมแปดนิ้วครึ่งนะฮะ แปดนิ้วครึ่ง นะฮะเห็นไหม โอเคแล้วก็ แล้วก็ ดึงออกมาก่อนนะครับดึงออกมาก่อน เสร็จแล้วก็ทำการมัดปมนะครับ มัดปม ปึ๊บ ปมนะฮะมัดปมไป โอเคเป็นเป็นแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วครับก็แล้วก็ร้อยเข้าไปเลยด้านบนนะครับ ปึ๊บนี่ปึ๊บโอเคแล้วก็แล้วก็มันจะติดอย่างนี้นะฮะมันจะติดอย่างนี้นะครับผม ต่อไปแล้วครับผมแล้วก็ทำการ ลองหย่อนเชือกนะครับผมหย่อนเชือกเข้าไปในซอกรองเท้าด้านในนะครับหย่อนเชือกไปอย่างนี้นะฮะ หย่อนลงไปนะฮะ เสร็จแล้วนะครับผม ทำการ วัด การวัดนะครับผมวัดอะไรวัดแล้วก็ทำทำหย่อนหย่อนเอาไว้นะฮะ ว่าเวลาเวลาถ้าถ้าไม่หย่อนอ่ะเวลาดึงจะเป็นลักษณะเงี้ย มันจะตึงเงี้ย เห็นไหมมันจะตึงเงี้ยมันดูน่าเกลียดนะฮะ โอเค แล้วก็ทำการทำให้มันหย่อนเอาไว้นะฮะ ดัดดัดให้มันหย่อนเอาไว้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ เอาด้านนี้วัดวัดให้ตรงกับรูรองเท้าด้านล่างนะฮะ วัดรูรองเท้าด้านล่างวัดเสร็จแล้วปุ๊บก็เราก็ mark ไว้จับนี่ก็ mark ไว้นะครับผมเสร็จแล้วก็ ทำการมัดครับมัดปม นะมัดปมไว้ โอเค มัดปม อ่ะ ปึ๊บโอเค เราก็มัดปมไว้ดึงไปปึ๊บอ่ะ เราดึง อ่ะโอเคก็ได้เป็นปมอย่างนี้แล้วนะฮะ เห็นไหมเป็นปมอย่างนี้แล้วนะฮะ เสร็จแล้วก็ เอาเชือกนะครับล้อไปอย่างนี้เลยนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มันจะหย่อนอย่างนี้นะฮะหย่อนอย่างนี้ นะหย่อนอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ นำเชือกนะครับผมมาร้อยอย่างนี้นะครับร้อยเข้าไปในหูรองเท้าด้านแรก นะครับผม รูด้านรูแรกไปเลยเราไปปึ๊บ โอเค โอเคแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ โอเครูที่สองนะครับผมรูที่สองก็ทำการ ร้อยจากรูนี้ครับร้อยจากรูนี้ขึ้นมานะครับผมร้อยจากนี้ขึ้นมาปุ๊บนี่ปุ๊บ ปุ๊บร้อยไปปุ๊บแล้วก็ทบมาอย่างนี้เลยนะครับทบมาเสร็จแล้วก็ ร้อยอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคปุ๊บ นะครับผมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บไปนะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บเราไปปึ๊บ เราไปปึ๊บ อ่าทำไปเรื่อยๆ โอเคแล้วก็ ร้อยไปปึ๊บ โอเคแล้วก็ร้อยไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็รอจนถึงรูสุดท้ายนะครับผมเป็นเป็นลักษณะนี้แล้วก็พอถึงรูเสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วก็ตรงตรง ท้ายตรงปลายเชือกเรามัดปมเอาไว้นะผมกันหลุดนะฮะ มัดปมเอาไว้นะครับ ปึ๊บ โอเค มัดไว้นะครับผมแล้วอีกข้างก็ต้องมัดเหมือนกันนะครับ มัดเหมือนกัน โอเคเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเป็นลักษณะนี้นะผมเดี๋ยวมาลองใส่ดูกันเป็นไงนะฮะโอเคขอลูกขออนุญาตลูกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการคลายคลายเชือกรองเท้าซะ คลายก็ง่ายนะผมก็คือการดึงดึงนี่เลยนะดึง เสร็จแล้วก็ลองใส่ดูนะครับ ลองใส่ดู แล้วก็ ร้อยเชือกไปนะฮะ ดึงดึงดึงให้ตึงๆนะครับ แล้วก็ร้อยไล่อีกทีเชือกอีกทีนะปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเคแล้วก็ แล้วก็ผูกไปนะฮะ ไปนะครับ โอเคเราจึงได้เป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหม นะเวลาจอยก็ ดูสวยงามนะครับดูสวยงาม แล้วก็เวลาแบบเกิดแบบเกิดกรณีฉุกเฉินอะไรเงี้ย เกิดกรณีฉุกเฉินสามารถ ใช้กรรไกรนะครับผมกรรไกร มีดพับมีดคัตเตอร์หรือว่า ตะขอตะขอตัดตัดตะขอเกี่ยว belt หรือตะขอตัด belt นะครับผม ตัดเชือกรองเท้าได้ง่ายเลยนะครับเผื่อเผื่อเวลากรณีฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนะผมก็ ไม่มีอะไรมากผมก็ลองไปทำกันดูน้องๆรอดอก็ไปทำกันดูได้นะครับผมหรือว่าพี่ๆคอแดงก็ลองไปทำกันดูก็ได้นะครับผม ก็แค่นี้ผมขอบคุณมากครับ